เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยว แม่งเอ้ยว่าจะไม่อัดคลิปแล้วแม่งจับยากกว่าที่คิดครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม SNOWCANDY ครับวันนี้ผมจะมาจับตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้โหนึกว่าจะจับง่ายที่ไหนได้แม่งพ่นสายฟ้าได้ <laughs> ตายเลยเลยมาอัดคลิปเลยละกัน แม่เป็นตัวที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวครับเจอโดยบังเอิญเฮ้ย มันไม่สนใจเราเฮ้ยมันหันมาแล้วโอ้โหชิบหายละอีกอย่างวิ่งโคตรเร็วเลยตัวเนี้ยอยู่ตอนแรกก็วิ่งช้านะสักพักนึงวิ่งเร็วเฉยเลย แต่พอตัวมีสายฟ้านะท่านผู้ชมมันวิ่งโคตรเร็วตอนนี้มันยังวิ่งช้าอยู่ เนี่ยเนี่ยเสียงเนี้ยเสียงเนี้ยมันจะวิ่งเร็วเดี๋ยวโอ้ยมันอยู่บนหัวเฉย what the fuck เออ ประมาทไปหน่อยด้วยให้จับง่ายโธ่ มาแต่ไม่กลัวยิงเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สลบเรามีเตียงเพียบวางเตียงเรื่อยๆครับ <laughs> เฮ้ยหุ่นไม่วางวะเดี๋ยว โอ้ยต้อง double click แม่งเอ้ยต้องวิ่งไปวางเตียงไปลำบากจริง ไม่ตายคือ โอ้เอาไม่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งมาแล้วชิบหายแล้ววิ่งแล้วเดี๋ยวเราให้พวกไดโนเสาร์แทงให้ดีกว่าไม่ไหวหนีก่อนแถวนี้มันถิ่นหมีครับไอ้นี่มันเป็นหมีประเภทไหนวะเนี่ยหมีสายฟ้าเออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพ่นไฟพ่นสายฟ้ามาตามมาพี่หมีแทงหน่อยพี่หมี โอเค พี่หมี พี่หมีสู้อยู่สวยมากเดี๋ยวพี่หมีตายโคตรเร็วพี่แรดช่วยด้วย <laughs> ไม่ไหวละโอ้โหมันตามมาโคตรเร็วเลยหรูวิ่งโคตรเอือ วิ่งเร็วจัด อย่าคิดว่าข้าจะกลัวเจ้านะเฟ้ยมาพี่แรดพี่แรดเดี๋ยวคอยบังให้ด้วยนะโอเคนะมันมาแล้วพี่แรดสู้มันนะ <laughs> ผมไปก่อนนะ ชิบหายแล้วยังไงอุ้ยโหมาตบพี่แรดทีเดียวตายเลยหรู มันตีแรงเกิน เราจะหนีมันทันไหมเนี่ย วิ่งก่อนครับตอนนี้มันยังวิ่งไม่เร็วมากถ้ามีเสียงสายฟ้านะวิ่งโคตรเร็วอันนี้ยังวิ่งหนีทันอยู่โอเคครับวิ่งไปหาตัวแทงให้ก่อนไม่ไหวละชิบหายเสียงสายฟ้ามา <laughs> ชิบหายแล้วว้า มัน boost speed ชิบหายแล้วมันตามมาโคตรเร็วเลยเดี๋ยวพี่ช้างลุยนะพี่ช้างพี่ช้างน่าจะถึกอยู่มั้ง สู้เขาเดี๋ยวพี่ช้างหมัดเดียวโอ้พี่ช้างโดนหมัดเดียวตายรู้ แล้วใครจะช่วยผมได้วะเนี่ย แม่งเอ้ยไม่อยากใช้ไดโนเสาร์หลักด้วยเดี๋ยวมันตายหนีก่อนตามมาติดๆเลยฮัลโหล โอ้โหโอ้มันล้นตูดโอ้ หนีก่อน พี่นกให้พี่นกช่วยแล้วพี่นกช่วยผมด้วยโล นกมันจะช่วยเราได้หรือเปล่าวะเนี่ยพอยื้อเวลาให้เรายิง โอเค หลังหลบหลังนกเดี๋ยวใจเย็นมันมาแล้วอุ้ยอุ้ยพี่นกตีผมเฉยฮัลโหลมันไล่ผมหมดเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> มันไล่มาเป็นขโยงเลยพระเจ้า ยิงยิงหมดอ่ะมันไปอ่ะอุ้ยอุ้ย stamina หมดต้องสู้แล้วต้องยิงสู้แล้ว stamina ผมหมด เออไอ้นกนี่มันยังไงวะเนี่ยช่วยหน่อยก็ไม่ได้ แม่งเอ้ย เออยิงทิ้งเลยแล้วกันอืมหมั่นไส้ พี่ช้างพี่ช้างช่วยด้วยพี่ช้างสู้มันพี่ช้างสู้มันโอ้พี่ช้างกูตายโคตรเร็วเลยโหล ไปครับวิ่งไปหาพี่ช้างต่อไปครับวิ่งเรื่อยๆครับวิ่งแบบพี่ตูนครับช็อตนี้ เอาไม่อยู่จริงๆครับแม่งเอ้ยเก่งกว่าที่คิดครับตัวนี้ตายเหอะ มาเฮ้ยมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลยิงฟรีสปอร์ตสวยโลนสวยโลนมันมาแล้วชิบหายแล้วแอบแล้วบอกว่าหาที่แอบก่อน แม่งเอ้ย รี stamina ก่อน stamina จะหมดครับท่านผู้ชมโอ้มันตบช้างตายโคตรเร็วเลยโหล วิ่งวิ่งวิ่งฉีกเลยแล้วกันวิ่งฉีก ต้องหาที่พักก่อน แม่งเอ้ยอืมยิงไปด้วยครับอย่าให้ค่าสลบมันหมดครับ ต่อไปเรื่อยๆพี่หมีช่วยด้วยนะแทงไปเจอกัน <laughs> ไปพี่หมีตายแล้วโชคดี แม่งเอ้ยไปหาที่แอบก่อน อืมยิงฟรีจากระยะไกลโดนโดนช็อตนี้แหละมา มาดิมาเฮ้ยมันโค้งแล้วมันโค้งแล้วมันโดนไปเยอะไอหมอนี่มันโดนไปเยอะมันหนีมันเริ่มหนีแล้วท่านผู้ชม หนีทำไมอะโหลหนีทำไมมาดิจะหนีไปไหน ตามช็อตนี้ต้องตามครับ เออมันวิ่งไปไหนวะน่ะโอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยให้ตายเหอะวิ่งไม่ทันนะเนี่ย แม่งเอ้ยวิ่งไม่ทัน อือ เอาเอาโค้งโค้งมาทำไมโค้งมาทำไมโค้งมาทำไมยิงยิงดัก ยิงยากจังนี่ไงเฮ้ยมันเดินเดี๋ยวไอ้ตรงนั้นมันหน้าผานะเฮ้ยโล เดี๋ยวเอ้ามันตกไปแล้วท่านผู้ชม What the fuck มันโดดไปเฉยเลย มันตายไหมเนี่ย เอ้าหายไปไหนแล้ววะโอ้นั่นไงมันยังไม่ตายหูหรอเจ้า ไม่ตายได้ไงวะ เดี๋ยวผมจะยิงถึงไหมเนี่ยธนูเนี่ยโหล อือ แม่งเอ้ย เอาเอ้ยลื่นชิบหายแล้วโหลที่ อ้ายตายเอือ แม่งเอ้ยลื่นเฉย เออแม่งทางลงก็มีจากลื่นซะก่อน มาไล่ครับช็อตนี้มันจะไปไหนแล้วมันจะไปไหนโอ้โหแล้วมันไล่ยากเดี๋ยวโอ้โหเอ้ยตาย เออมันวิ่งกลับมาเฉยเอาเอาจะเอาใช่ไหมเนี่ยเอายังไงยังไงเอาสับสน <laughs> พี่หมีสับสน พี่หมีสายฟ้า จะเรียกว่าอะไรดีเนี่ยตัวเนี้ยหน้าตามันน่ากลัวเรียกหมีหน้าผีแล้วกัน แม่งเอ้ย หน้าตามันเอาหายไปแล้วพี่หมีดำน้ำเอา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 มาดิมามายิงฟรีสปอร์ตช็อตนี้ใกล้ชิดมากใกล้ชิดมากฟรีสปอร์ตไปอือ อือ แม่งเอ้ย วิ่งจนเหนื่อยอ่ะวันเนี้ย โอ้โหฝนตกอีกสุดยอดเลยครับ <laughs> มันจะวิ่งไปไกลแค่ไหนวะเนี่ยฮัลโหล โอ้โห ให้ตายเหอะยิงก็ไม่ค่อยจะโดนเนี่ยไกลเกิน แม่งเอ้ยสงสัยต้องอัปเกรดอาวุธแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เอานี่มันน้ำปลอมเนี่ยวิ่งได้โอเลเชีย โอเค ไปครับเอ้าสลบแล้วโอเค ในคลิปอาจจะสั้นครับแต่เล่นจริงนี่คือโคตรนานที่ตายเหอะ <laughs> โอเควางเตรียมไว้ก่อน save save เออตายกว่าจะจับได้อย่างนาน เทปกันเลยแล้วกันหูรู้หน้าตายเห็นไหมหมีหน้าผีจริงๆครับตัวนี้หน้าตาน่ากลัวมากโอเคมันตื่นแล้วโอ้โหเท่ เล็บโคตรยาวเลยพระเจ้า อุ้ยหน้าตาน่ากลัวมากครับตัวนี้ นะแจ่มมากตัวนี้มาขอลองหน่อย มี skill อะไรมั่ง ที่แน่ๆมีสายฟ้าโคตรเท่เลย ไหนลองดู โอ้ท่าต่อยอุ้ยคำราม มีท่าสายฟ้านี่ไงโอ้โห โคตรเท่ไปได้เวลาลองของ มาลองของหน่อยพ่อสายฟ้า เอาไม่โดน <laughs> โอเค ลองคำรามดูครับ ตบครับตบปั๊บโอ้โห โคตรแรง ขอหน่อยขอลองของหน่อยอืมอุ้ยกัดอย่างแรงอู้ทุบก็แรงเดี๋ยวลองพ่อสายฟ้าให้โดนดิ อืมลากโอ้โคตรแรงทำไมตัวนี้มันแรงขนาดนี้เนี่ย น่าไปทำไดโนอารีนาตัวนี้เฟี้ยวมากเท่มาก อืมลากโอ้โห มีแขนเป็นมีปีกเหมือนนกด้วยครับตัวนี้ น่าสนใจครับนกมาทำไมอืมขวางทาง มาขอขอลากสายฟ้าคมๆ อืมโดนโอ้ยลากไปถึงนู่นเลยโคตรสุดครับ แหมสุดยอดจริงครับตัวนี้โอเคครับพอหอมปากหอมคอแล้วกันครับผม หน้าตาน่ากลัวมากตัวนี้โอเคครับท่านผู้ชมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้า See you นะครับ
You should take it slow.